มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับทะยาน Daily Podcast กับผมโทมัสพิเชยนของภักดีนะครับใน EP ที่แล้วนะครับผมพาคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยไปดูเรื่องเจ้าเครื่องแกนตี้เครนนะครับซึ่งเป็นเครื่องที่คอยเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆที่ถ้าไม่มีเจ้าเครื่องนี้นะครับโอ้โหคงจะไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจให้มันวิ่งฉิวได้อย่างทุกๆวันนี้แน่นอนนะครับแต่เครื่องที่ว่าเนี่ยทั้งใหญ่โตอลังการมูลค่ามากมายมหาศาลขนาดนั้นแล้วก็มีผลต่อระบบเศรษฐกิจขนาดนี้นะครับแน่นอนไม่ใช่ว่าใครอยากจะขับก็ขึ้นไปขับได้เลยนะครับต้องผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มข้นตามมาตรฐานนะฮะก่อนที่จะสามารถไปขับของจริงได้แล้วในการฝึกฝนที่ว่านะครับการท่าเรือเนี่ยก็มีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่ก่อนที่คุณจะขึ้นไปขับของจริงได้คุณต้องมาลองขับกับเจ้าเครื่อง simulation ที่ว่านี้ก่อนนะครับซึ่งเป็นเครื่องจำลองการขับแกนตี้เครนให้นึกง่ายๆครับคล้ายๆกับเวลาที่นักบินจะต้องไปนะทดลองนะฮะบินกับเครื่อง simulation คล้ายๆกันเลยแต่ว่าปุ่มแล้วก็คันบังคับอาจจะแตกต่างกันแต่สำหรับน้องๆที่อาจจะนึกไม่ออกครับให้นึกถึงตู้เกม arcade นะฮะที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้านี่แหละนะครับอาจจะไม่ใช่ตู้ที่มีแค่จอยสติ๊กกับปุ่มกดนะฮะถ้าใครเคยลองเล่นพวกนะฮะเกมตู้ที่มันมีคันบังคับเยอะๆนะฮะให้นึกถึงภาพแบบนั้นแล้วก็จอใหญ่ๆโอ้โหเห็นภาพนี่แทบจะอยู่ในสถานการณ์จริง ที่ผมไปสัมผัสมาด้วยตัวเองเนี่ยเครื่องมันก็ใหญ่โตอลังการแทบจะจำลองมาให้เรารู้สึกได้เลยว่านี่ถ้าเราขับอยู่บนเครื่องแกนตี้เครนจริงๆเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างซ้ายขวาข้างหน้าแล้วก็ข้างล่างนะครับซึ่งคนที่จะไปขับเจ้าแกนตี้เครนได้เนี่ยนะครับต้องฝึกขับจากเครื่องนี้ก่อนซึ่งทางประเทศไทยนี้นะครับมีที่ท่าเรือกรุงเทพที่คลองเตยที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ทีมงานทะยานจะพาไปดูเจ้าเครื่อง simulator ที่ว่านี้ครับแบบ Exclusive กันเลยไปกันเลยครับ เครื่องมือที่อยู่ข้างหลังผมนี่ครับจะบอกว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆเลยนะครับจะสำคัญยังไงผมอยู่กับพี่ก้าวครับสวัสดีครับพี่ก้าวครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ก้าวรบกวนแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ผมนายธนสุทธิ์ใจธรรมชื่อเล่นชื่อก้าวนะครับเป็นพนักงานเครื่องมือทุ่นแรง8นะครับ
ทีนี้เวลาเราขับรถไปเนี่ยเวลาเราเห็นการท่าเรือเนี่ยนะฮะเห็นท่าเรือเนี่ยเราจะเห็นเครนสูงๆ เครนเนี่ยมันเรียกว่าอะไรแล้วมันสำคัญยังไงฮะ
แกนตี้เครนเนี่ยมีความสำคัญเกี่ยวในการยกตู้จากเรือเพื่อที่จะส่งตู้ไปที่หมายของการที่การท่าเรือได้มอบหมายว่าให้ตู้นี้ไปที่ไหนแค่นั้นเองครับ
ก็คือยกนะฮะตู้เนี่ยออกมาจากเรือใช่ไหมฮะแล้วก็เคลื่อนไปวางที่แล้วแต่จุดนะฮะที่ว่าจะต้องถูกมอบหมายให้ตู้เนี่ยมันจะต้องวาง
จาก ครับ ใช่ครับครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้คนที่จะขับไอ้เครนนี่เนี่ยนะฮะเป็นใครก็มาสมัครงานได้ไหม
อ๋อไม่ได้ครับคือการท่าเรือมีนโยบายที่ว่า คนที่จะมาขับเครื่องมือแกนตี้เครน จะต้องเป็นพนักงานขับเครื่องมือทุ่นแรง 5 เท่านั้น และจะมีการอบรมตั้งแต่เรียกว่าอาวุโสนะครับ แล้วก็มีการที่ ท่าเรือได้ส่งมาอบรมที่ศูนย์ simulator นี้
คำว่าอบรมก่อนเนี่ยมันต้องอบรมกับอะไรอบรมกับเครื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอบรมเครื่องนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะมาขับก็ขับได้เลยเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสำคัญมากเลยมันต้องฝึกยังไงบ้างครับถ้าแบบเอาแบบว่าพอให้คนฟังเขาได้รู้จักว่าโอเคการฝึกกับเครื่องเนี่ยผมว่าดูแล้วนะคล้ายๆกับการฝึก simulation ของนักบินเลย
ใช่ครับ อันนี้คือ
ฮะ
การท่าเรือก็มีนโยบายที่พนักงานที่จะต้องมาขับเครื่องมือได้เนี่ยทางตู้บริการสินค้า1และ2 จะมีพนักงานที่ขับเครื่องมือทุ่นแรง
ครับ
5 อันนี้ทางกองนี้ก็ได้ส่งพนักงาน หน่วยงานละ 8 คน เพื่อมาฝึกนี้เพื่อเก็บประสบการณ์ โดยที่ศูนย์ simulator ทั้งหมดเนี่ยจะคอยดูแลนักเรียนหรือผู้อบรม
อ๋อแล้วพอผ่านการอบรมเรียบร้อยถึงจะมาลงกับเครื่องมือจริงแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ การฝึกของศูนย์ simulator นี่เราจะใช้ระยะเวลาประมาณ 150 ชั่วโมง
โอ้โห
ต่อ 1 คนนะครับ เกณฑ์ของการท่าเรือจะต้องใช้ระบบที่ว่ายกแล้วจะต้องผ่านเกณฑ์ของท่าเรือ ถ้าไม่ผ่าน ถือว่าเราต้องมีการปรับปรุงตัวของ คนที่เข้ามาอบรม เราจะไม่ให้ผ่านโดยเด็ดขาด
แล้ว150 ชั่วโมงนี่ไม่ใช่วันละ10 ชั่วโมงนะ15 วันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ฮะ
บางครั้งเนี่ยเราให้เด็กฝึกเพื่อความเข้าใจในการใช้เครื่องมือและเพื่อความปลอดภัย ถึงบอกว่าการท่าเรือเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก
โอ้นี่อุ่นใจได้เลยนะครับเข้าใจว่ามีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีที่เดียวในประเทศไทย
โอ้โหล้ำมากๆแล้วก็เมื่อกี้ผมเท่าที่คุยกับคนที่ดูแลบอกว่ามันมีโปรแกรมที่จำลองเลยว่าถ้าเกิดว่าทำผิดพลาดอะไรมันจะเกิดอุบัติเหตุยังไงบ้างถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเหมือนกับว่าจะผิดพลาดมาผิดพลาดกับเครื่องก่
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับละ
อนที่คุณจะไปลงหน้างานจริงๆเนี่ยต้องไม่มีข้อผิดพลาดแล้ว
ใช่ครับครับ
โอ้นี่ก็สำหรับคนที่ทำงานที่การท่าเรือเนี่ยก็น่าจะอุ่นใจว่าโอเคเนี่ยไม่ใช่ว่าคนที่จะไปอยู่หน้าลาน operation เนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าใครจะไปขับก็ได้นะ
ใช่
ต้องฝึกอย่างหนักหน่วงนะจนมั่นใจว่าฝีมือนะฮะแล้วก็ชั่วโมงของคุณเนี่ยมันมากพอที่จะไปขับเครนของจริงได้แล้วนะซึ่งไอ้ภาพเครนเนี่ยเวลาเราขับบนทางด่วนเราก็จะเห็นมันจะเป็นภาพจำของคนที่นึกถึงการท่าเรือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้เครนพวกนั้นแหละจะเรียกว่าเป็นเครื่องมือหลักเลย
ใช่ครับ
นะที่การท่าเรือลงทุนมหาศาลเลย
ครับผม
นะเพราะว่าถ้าเครื่องมือดีมันก็ช่วยทำให้การเคลื่อนย้ายตู้การนำของเข้าส่งของออกเนี่ยมันก็รวดเร็วขึ้นนะให้เศรษฐกิจของขับเคลื่อนได้มากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่ก้าวมากเลยครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับที่ผมแล้วก็ทีมงานทะยานพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปเปิดมุมมองให้เห็นนะครับว่าการขับเครื่องจำลองการควบคุมแกนตี้เครนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆใช่ไหมครับเพราะว่ากว่าจะเข้าไปควบคุมเจ้าเครื่องแกนตี้เครนที่ว่าได้เนี่ยนะครับต้องมีการฝึกฝนต้องคัดเลือกทดสอบใช้เวลาอบรมทฤษฎีปฏิบัติเนี่ยรวมๆทั้งหมดนะฮะไม่ต่ำกว่า150 ชั่วโมงเลยทีเดียว ทั้งหมดทั้งมวลเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อความปลอดภัย เพื่อความเหมาะสมนะครับในการบรรจุสินค้าที่มันแตกต่างกัน ป้องกันไม่ให้สินค้าเนี่ยเกิดความเสียหาย ให้คงอยู่ในคุณภาพและก็มาตรฐานที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกฝนจนชำนาญ จึงเป็นสิ่งที่มันจำเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าความปลอดภัยต่อทั้งคนที่ปฏิบัติงาน ต่อทั้งคนแวดล้อม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือระบบเศรษฐกิจที่ต้องขับเคลื่อนไป เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อแค่ 2 คำครับ สั้นๆ แต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่มากๆ ก็คือ safety first การท่าเรือแห่งประเทศไทยเราก็มีนโยบายที่ชัดเจน แล้วก็คอย support สิ่งต่างๆ เหล่านี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อยกระดับทั้งคุณภาพชีวิตของคนทำงาน แล้วก็ประชาชน คนทำธุรกิจที่ต้องพึ่งพาการท่าเรือนี่แหละ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ